นายกฤษ คงเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ มอบหมายให้นายสมพงษ์ทองหนูนุ้ย เป็นประธานเปิดงานการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่ออบรมให้ความรู้และพัฒนาศักยภาพ เครือข่ายสื่อมวลชนท้องถิ่น และภาคประชาชนในพื้นที่ ณ ห้องประชุมโรงแรม เอ เอส อาร์ Residence อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ร้อยตำรวจตรีสุขสันต์ พิชัย ประธานคณะทำงานเครือข่ายการป้องกันและการต่อต้านการทุจริตจังหวัดเพชรบูรณ์ นางสาวนุชรินทร์ อินประถม ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ พันตำรวจโทวิริยะกิ่งแก้ว รองผู้กำกับการสืบสวนสภ.เมืองเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยคณะสื่อมวลชนท้องถิ่น และภาคประชาชนในพื้นที่ให้การต้อนรับ โดยร้อยตำรวจตรีสุขสันต์ พิชัย ประธานคณะทำงานเครือข่ายการป้องกันและการต่อต้านการทุจริตจังหวัดเพชรบูรณ์ กล่าวว่าสืบเนื่องจากสมาคมเครือข่ายนักสื่อสารชุมชน ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนปปช.ตามโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายสื่อมวลชนท้องถิ่น และภาคประชาชนร่วมสร้างสังคมสุจริต เพื่อป้องกันการทุจริตจังหวัดเพชรบูรณ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้การดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล อันสอดคล้องกับแผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นการต่อต้านการทุจริต และการประพฤติมิชอบ เนื่องจากสถานการณ์ทุจริตในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน โดยเฉพาะจากข่าวสารพบว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งผ่านทางสมาคมเครือข่าย สื่อสารชุมชน มีแนวคิดในการสร้างการมีส่วนร่วม ในการสร้างสังคมสุจริต และช่วยกันรณรงค์เฝ้าระวังในการป้องกันการทุจริต รวมไปถึงการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ช่องทางการแจ้งเบาะแส ให้ประชาชนได้รับรู้มากยิ่งขึ้น ประกอบกับจากการที่องค์กรทุน ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ กองทุนปปช.โครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายสื่อมวลชนท้องถิ่น และภาคประชาชน ร่วมสร้างสังคมสุจริตจังหวัดเพชรบูรณ์ มีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการมีส่วนร่วมของประชาชนในการตรวจสอบ การใช้อำนาจรัฐ และสนับสนุนภาคเอกชน ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์หรือรณรงค์ในการป้องกันการทุจริต จึงเห็นควรดำเนินการจัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายสื่อมวลชนท้องถิ่น และเครือข่ายภาคประชาชนร่วมสร้างสังคมสุจริต เพื่อป้องกันการทุจริตจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อสร้างและขยายภาคีเครือข่ายสื่อมวลชน สื่อบุคคล และเครือข่ายภาคประชาสังคม ในการเฝ้าระวังการเกิดการทุจริตในชุมชน ด้านนายสมพงษ์ทองหนูนุ้ยนายอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ กล่าวว่าแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ ได้กำหนดแผนย่อย ด้านการป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบ มุ่งพัฒนาและรับผิดชอบคนทุกกลุ่มในสังคม โดยเน้นการปลูกฝังและหล่อหลอมให้มีจิตสำนึก และพฤติกรรมยึดความมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต รวมทั้งการสร้างวัฒนธรรมต้านทุจริต รู้จักแยกแยะเรื่องส่วนตัวออกจากประโยชน์ส่วนรวม ควบคู่กันไปกับการสนับสนุนการมีส่วนร่วม เป็นเครือข่ายแจ้งเบาะแสการทุจริตในทุกภาค โดยที่การอบรมในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนางสาวนุจรินทร์อินประถม ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการต่อต้านการทุจริต พลตำรวจตรีสารนัยคงเมือง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ มอบหมายให้พันตำรวจโทวิริยะกิ่งแก้ว รองผู้กำกับการสืบสวนสภ.เมืองเพชรบูรณ์ ได้บรรยายเรื่องกระบวนการสร้างเครือข่ายในการเฝ้าระวังการทุจริต การเฝ้าระวังและแจ้งเบาะแส และเชิญวิทยากรสามท่านได้แก่สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน นายประสิทธิ์บึงมุม สอง สื่อมวลชน นายสมัครโชติวัน นายกสมาคมสื่อมวลชนภาคเหนือ สิบเจ็ด จังหวัด นายกสมาคมสื่อมวลชนเพชรบูรณ์ และ สาม ขบวนองค์กรชุมชนจังหวัดเพชรบูรณ์ นายมณฑลสนามชัยสกุล โดยมีคณะสื่อมวลชนท้องถิ่นและภาคประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม
ก็ในส่วนของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ได้รับนโยบายจากท่านคณะกรรมการปปช.และก็ท่านเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ในส่วนของการที่จะให้ทำงานด้านการป้องกันนำการปราบปรามนะคะ เพื่อให้ลดการทุจริตและเรื่องร้องเรียนในพื้นที่ ในส่วนของจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย ในส่วนของเรื่องร้องเรียนก็มีปริมาณที่ตามขนาดของจังหวัดนะคะ ไม่ไม่ไม่มากเท่าไหร่ แล้วก็เรื่องร้ายแรงเนี่ยไม่เยอะมากเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็ในส่วนของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์เราอยากรณรงค์แล้วก็ เชิญชวนไม่ว่าจะเป็นท่านสื่อมวลชนหรือประชาชนในพื้นที่นะคะ ช่วยกันชี้ช่องแจ้งเบาะแสในส่วนของการดำเนินงานของหน่วยงานรัฐหรือข้าราชการในพื้นที่เข้ามาที่สำนักงานปปช.นะคะ เพื่อที่ทางสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยจะได้ลงพื้นที่ในการป้องกันในการป้องปราม หรือการลงไปให้ความรู้กับประชาชนหรือหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ให้ดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายตามระเบียบที่เกี่ยวข้องได้นะคะในส่วนของการร้องเรียนหรือการชี้ช่องแจ้งเบาะแสมาที่สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ก็มาได้หลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะทำเป็นหนังสือเขียนมาไม่ต้องพิมพ์ก็ได้นะคะ เขียนมาก็ได้ให้อ่านให้เข้าใจว่าต้องการให้เราเนี่ยลงพื้นที่ไปที่ใด ที่ไหนที่ท่านเห็นว่าอาจจะก่อให้เกิดความเสี่ยงหรือการทุจริตนะคะ แล้วก็เราก็จะลงพื้นที่ให้นะคะ แล้วก็ไปหาข้อมูลว่าการดำเนินการของหน่วยงานรัฐนั้นๆเนี่ยถูกต้องหรือไม่อย่างไรนะคะ แล้วก็อยากจะเชิญชวนว่าไม่จำเป็นจะต้องลงชื่อก็ได้นะคะ ในส่วนของผู้ร้องเรียนหรือผู้ชี้ช่องแจ้งเบาะแสนะคะ เพื่อความปลอดภัยของผู้ชี้ช่องเอง แต่ว่าขอรายละเอียดให้ชัดเจนว่าเป็นพื้นที่ไหนนะคะ เพื่อที่เราได้ลงให้ถูกต้องให้ตรงตามความประสงค์ของท่าน แต่ถ้าเกิดว่าท่านได้มีลงชื่อหรือว่าแจ้งที่อยู่ให้เราสักนิดนึงเนี่ย ถ้าเราลงไปดำเนินการในส่วนของใดแล้วเนี่ย เราก็จะแจ้งผลการดำเนินการให้ท่านได้ทราบด้วย ให้ท่านได้ทราบด้วย หรือว่าถ้าเราลงในพื้นที่แล้วท่านพบเจอเรานะคะ ท่านจะลงพื้นที่พร้อมกับเราก็ได้นะคะ เราก็ยินดี แล้วก็เราต้องการให้จังหวัดเพชรบูรณ์ของเราเนี่ยมีเรื่องร้องเรียนในปริมาณที่ลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นการกระตุ้นให้หน่วยงานภาครัฐในพื้นที่เนี่ยโปร่งใสแล้วก็สามารถตรวจสอบได้ด้วยนะคะ ก็ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์อยากจะเป็นการสร้างเครือข่ายแล้วก็รณรงค์กับประชาชนในพื้นที่ค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle.